มนุษย์เราไม่สามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นว่าจะรุนแรงมากน้อยเพียงใด ยิ่งไปกว่านั้นการรับมือกับภัยธรรมชาติในอดีตก็เป็นเรื่องที่ประเมินสถานการณ์ได้ยาก จึงทำให้โลกของเรานั้นต้องสูญเสียทรัพยากรและชีวิตไปมากมาย จากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในอดีต อีกทั้งเมืองต่างๆที่เป็นดั่งแหล่งขุมทรัพย์ทางวัฒนธรรมก็ต้องถูกทำลายลงไปอย่างน่าเสียดาย และในวันนี้ AbdulThaiTube จะพาผู้ชมไปพบกับ 9 เมืองวัฒนธรรมที่เสียหายเพราะภัยธรรมชาติจะมีที่ไหนกันบ้างไปชมกันครับ 1. Aleppo เมืองอเลปโปในประเทศซีเรียตั้งอยู่ทางตอนเหนือของทะเลสาบเดดซี เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายพันปี ซึ่งเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์กึ่งกลางระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับดินแดนเมโสโปเตเมีย โดยเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นทางสายไหมที่เป็นทางผ่านเอเชียกลางและเมโสโปเตเมีย ดินแดนแห่งนี้ต้องประสบกับภัยธรรมชาติร้ายแรงถึง2ครั้งด้วยกัน จากการเกิดแผ่นดินไหวครั้งแรกในปี 1138 ที่ทำให้เมืองเก่าแก่แห่งนี้ถูกทำลายเกือบทั้งหมด และครั้งที่2เกิดขึ้นในปีต่อมา ทวีความเสียหายอย่างรุนแรงเพิ่มขึ้น จนมีผู้เสียชีวิตมากถึง 230,000 คน 2. Shanxi มณฑลซานซีประเทศจีนได้รับการขนานนามว่าเป็นพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมโบราณของประเทศจีน โดยมีการค้นพบมนุษย์โบราณสมัยยุคหินเก่าในสมัยราชวงศ์เซี่ย และได้เริ่มก่อตั้งประเทศจีน ทางบริเวณตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลซานซี ในสมัยราชวงศ์ซาง มณฑลซานซีจึงได้เป็นพื้นที่ปกครองหลักในสมัยนั้น ในปี 1556 เมืองแห่งนี้ต้องพบกับภัยพิบัติจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งรุนแรง ได้สร้างความเสียหายอย่างกว้างขวาง ซึ่งทำลายบริเวณพื้นที่ของมณฑลซานซีทั้งหมด รวมไปถึงเมืองที่อยู่ใกล้เคียงมากกว่า 97 เมืองด้วยกัน เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 830,000 คน และถือว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่สร้างความสูญเสียมากที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยบันทึกเอาไว้ 3. Kaifeng เมืองไคเฟิงอยู่ในมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของประเทศจีน เมืองนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 4,000 ปี และเคยเป็นเมืองหลวงของจีนถึง 8 ครั้ง โดยเชื่อกันว่าเมืองไคเฟิงมีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในยุคสมัยของราชวงศ์ซ่งเหนือที่สามารถอ้างอิงได้จากภาพวาดของจางเจ๋อตวนที่มีชื่อแปลเป็นภาษาไทยว่าภาพริมน้ำในช่วงเทศกาลเชงเม้งที่แสดงรายละเอียดของภูมิทัศน์เมืองและวิถีชีวิตของผู้คนในสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี แต่ในปี 1642 เมืองแห่งนี้ต้องประสบกับอุทกภัยอย่างหนัก ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมกันมากกว่า 600,000 คน 4. คอรินกา คอรินกาเป็นหมู่บ้านเล็กๆในรัฐอานธรประเทศซึ่งเป็นรัฐที่มีเมืองสำคัญและเก่าแก่ของประเทศอินเดียหมู่บ้านคอรินกาเป็นเมืองท่าที่มีเรือจอดลอยลำอยู่จำนวนมากตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำโกดาวารีเป็นหนึ่งในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7สายและเป็นแม่น้ำสำคัญทางตอนใต้ของอินเดียเป็นที่เชื่อมโยงวิถีชีวิตและความเชื่อของคนท้องถิ่นมาอย่างยาวนานและในปี 1839 พายุไซโคลนคอรินกาที่ถูกตั้งชื่อตามหมู่บ้านแห่งนี้ได้ก่อตัวเป็นพายุขนาดใหญ่เข้าพัดถล่มคอรินกาทั้งหมดจนเหลือแต่ซากปรักหักพังอีกทั้งยังตามมาด้วยคลื่นขนาดใหญ่ที่สูงกว่า 12 เมตรจนทำให้เรือหลายลำถูกทำลายเสียหาย 5. Florence เมืองฟลอเรนซ์ในประเทศอิตาลีเคยเป็นศูนย์กลางทางการค้าในยุคกลางถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มั่งคั่งที่สุดในยุคนั้นนักวิชาการหลายคนกล่าวว่าเมืองฟลอเรนซ์เป็นถิ่นกำเนิดของศิลปะเรเนซองส์เมืองแห่งนี้ประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นมากมายจากประวัติศาสตร์แต่แล้วในปี 1966 ก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันจากการเพิ่มขึ้นของน้ำในแม่น้ำอาโนด้วยความเร็วของน้ำประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เข้าซัดเมืองฟลอเรนซ์จึงทำให้ห้องสมุดเก่าโบสถ์และหอศิลป์ถูกน้ำท่วมสูงถึง 6.7 เมตรในน้ำที่ปนเปื้อนคราบน้ำมันโคลนและสิ่งปฏิกูลได้ทำความเสียหายแก่หนังสือแผนที่และผลงานศิลปะอันล้ำค่าจำนวนนับไม่ถ้วน 6. Bangladesh บังกลาเทศเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าพันปีแต่เดิมนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของชมพูทวีปดินแดนแห่งนี้เคยถูกเรียกว่าเบงกอลซึ่งมีประเพณีและขนบธรรมเนียมที่ถือว่าเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปเอเชียในปี 1970 ขณะนั้นดินแดนแห่งนี้ยังถูกเรียกว่าปากีสถานตะวันออกได้เกิดพายุไซโคลนโบลาเชื่อกันว่าเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติกระแสลมของพายุได้พัดทำลายหมู่เกาะนอกชายฝั่งทำให้สิ่งปลูกสร้างและพืชผลถูกทำลายและผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตไปทั่วทั้งภูมิภาคแห่งนี้อีกทั้งยังตามมาด้วยคลื่นทะเลขนาดใหญ่ที่ซัดเข้ามาบริเวณชายฝั่งตัวเลขของการสูญเสียนั้นมีมากถึง 300,000 ถึง 500,000 คนที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับพายุโบลานี้ 7. Kanto คันโตเป็นภูมิภาคที่อยู่ทางตะวันออกของเกาะฮอนชู ประกอบไปด้วย 8 จังหวัด หนึ่งในนั้นก็คือโตเกียวเมืองหลวงของญี่ปุ่น ที่เป็นดั่งศูนย์กลางทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม ซึ่งภูมิภาคนี้ถือว่าเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันระหว่างยุคสมัยใหม่ กับวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี ประเทศญี่ปุ่นนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ต้องประสบกับเหตุแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากที่ตั้งเป็นหมู่เกาะที่มีภูเขาไฟเป็นส่วนมากแต่เหตุการณ์แผ่นดินไหวในภูมิภาคคันโตเมื่อปี 1923 ทำให้แหล่งวัฒนธรรมที่สำคัญต้องถูกทำลาย และชาวญี่ปุ่นจำนวนมากต้องสูญหายและเสียชีวิตไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ รวมแล้วประมาณกว่าแสนคน 8. ถังซาน เมืองถังซานในมณฑลเหอเป่ยประเทศจีน เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน โดยมีผู้อาศัยอยู่บนดินแดนนี้มาตั้งแต่ยุคโบราณกว่า 4,000 ปีก่อน และผ่านการปกครองมาหลายราชวงศ์ จึงเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจีน ในปี 1976 เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้น ซึ่งแผ่นดินไหวในครั้งนั้นมีระยะเวลาประมาณ 14-16 วินาที แต่ก็ได้ทำลายอาคารบ้านเรือนและแหล่งวัฒนธรรมไปกว่าหลายแสนหลังคาเรือน และได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปอีกมากมาย ความรุนแรงของแผ่นดินไหวครั้งนั้นยังรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนไปถึงกรุงปักกิ่งที่อยู่ห่างไกลกว่า 150 กิโลเมตร จนกระทั่งมียอดผู้เสียชีวิตสูงถึง 450,000 คนเลยทีเดียว 9. เกาะสุมาตรา เกาะสุมาตราเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอินโดนีเซีย ในยุคโบราณเกาะแห่งนี้มีชื่อเรียกที่แตกต่างออกไปมากมาย ทั้งภาษาสันสกฤตและอาหรับ แต่ชื่อสุมาตราถูกเรียกในช่วงคริสตศตวรรษที่ 14 ซึ่งหมายถึงอาณาจักรซามูดราที่กำลังเรืองอำนาจ แต่นักเขียนชาวยุโรปในศตวรรษที่ 19 ค้นพบว่าชาวพื้นเมืองไม่มีคำเรียกชื่อเกาะแห่งนี้ ในอดีตเกาะสุมาตรามักจะเป็นจุดแรกที่พ่อค้านักเดินเรือจะแวะขึ้นฝั่งเสมอ นับว่าเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในโลก จนกระทั่งในปี 2004 เกิดเหตุสึนามิที่ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน แต่เกาะสุมาตรานั้นได้รับความรุนแรงที่มากกว่า ด้วยการสั่นสะเทือนกว่า 9.1 ริกเตอร์ เกิดเป็นคลื่นสึนามิขนาดยักษ์ที่มีความสูงกว่า 30 เมตร เข้าซัดหมู่เกาะและประเทศต่างๆโดยรอบ นับเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ก่อให้เกิดคลื่นยักษ์ที่ร้ายแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งของโลก จนมีผู้เสียชีวิตรวมกันทุกประเทศที่ประสบภัยทั้งหมดประมาณ 280,000 คน